วิธีเปลี่ยนโฉนดต้นไม้ยางพาราเป็นเอกสารสิทธิ์เคาะต้นละ ห้าร้อย บาท รายละเอียดจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามารับชมและก็รับฟังพร้อมกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้มาแจ้งข่าวสำหรับชาวสวนยางพารานะคะ มีวิธีแจ้งนะคะ วิธีเปลี่ยนโฉนดต้นไม้ยางพาราเป็นเอกสารสิทธิ์ จากกรณีที่คณะกรรมการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม หรือคปก.นั่นเองนะคะ ซึ่งมีมติเห็นชอบหลักการปรับปรุงเอกสารสิทธิ์ที่ดินสปก.สี่ขีดศูนย์หนึ่ง นะคะ เพื่อยกระดับโฉนดที่ดินเพื่อเกษตรกรรม ตามกฎหมายว่าด้วยการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมนั่นเอง ที่มีอยู่จำนวน หนึ่งล้านหกแสนสองหมื่นแปดพันห้าร้อยยี่สิบ รายนั่นเองค่ะโดยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เริ่มคิกออฟโครงการในวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไปค่ะ ซึ่งล่าสุดนะคะ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ภายใต้การกำกับดูแลและของร้อยเอกธรรมนัสนะคะ ก็มีการเตรียมแจกของขวัญปีใหม่ชิ้นต่อไปนะคะ นั่นก็คือเปลี่ยนโฉนดต้นไม้เป็นเอกสารสิทธิ์ ซึ่งมีวิธีเปลี่ยนรายละเอียดดังต่อไปนี้ค่ะต้นไม้ที่เป็นพืชเศรษฐกิจ เช่น ต้นยางพาราที่ปลูกบนบนพื้นที่ที่มีเอกสารสิทธิ์ มูลค่าของต้นไม้นะคะ มูลค่าไม่ต่ำกว่า ห้าร้อย บาท ถือเป็นการเพิ่มมูลทรัพย์ในต้นยาง เกษตรกรสามารถนำโฉนดต้นยางไปกู้และก็ต่อทุนได้นะคะ และก็มีการมอบหมายให้การยางแห่งประเทศไทย หรือว่ากยท.ทำหน้าที่บริหารจัดการในเรื่องนี้ค่ะแสดงว่าพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางที่มีเอกสารสิทธิ์ท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อที่กยท.สาขาหรือว่ากยท.ในพื้นที่นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชมและก็รับฟังค่ะ